นี่นะคะ นี่นะคะได้เกือบตะกร้าหนึ่งแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะจะมาเก็บ ผักกาดเขียวน้อยนะคะ ผักกาดเขียวน้อยส่ง ส่งเอ่อส่งตลาดนะคะ เพราะมันเยอะมากนะคะ ก็เราก็จะรื้อแปลงเลยนะคะ นี่นะคะ นี่คือผักกาดเขียวน้อยนะคะ ทุกคนเนี่ยเอ่อเอ่อ รสเอ่อรสรสชาติของเขากลิ่นของเขานะคะ จะเหมือนวาซาบินะคะเขาจะเป็นผักกาดมันอยู่ในตระกูลผักกาดนั่นแหละนะคะ เอ่อคล้ายๆกลิ่นเขาจะกลิ่นเดียวกับผักกาดเขียวปลีนะคะ เขียวปลีที่เราเอาไปทำผักกาดดองนั่นแหละนะคะ แต่อันนี้เขาเรียกผักกาดเขียวน้อยนะคะ ใบเขาจะ ใบใบเขาจะเอ่อเอ่อเป็นเอ่อแฉกๆแบบนี้นะคะแฉกๆแบบนี้นะคะ แต่ผักกาดเขียวปลีใบเขาจะใหญ่ๆหนาๆนะคะ ใบก็ ใบจะไม่ค่อยมีแฉกนะคะ ก็จะกลมๆใหญ่ๆเนาะ ตามที่ครูพรเคยทำคลิปนั่นแหละ แต่อันนี้เขาเรียกผักกาดเขียวน้อยนะคะ แต่รสชาติเขาจะเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือเผ็ดๆนิดๆนะคะกลิ่นก็จะเหมือนวาซาบินะคะ อันนี้เหมือนกับผักกาดเขียวปีเป๊ะเลยนะคะ เพียงแต่เขาคนละชื่อกันเนาะ แล้วก็ลักษณะต้นลักษณะใบก็จะไม่เหมือนกันนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวควรจะรื้อแปลงนะคะ น้องบอกว่ารื้อไปเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องปลูกใหม่นะคะ ก็อยู่ติดกับ <laughs> ผักชีนะคะ ผักชีก็เป็นทวดเลยนะคะ ต้นใหญ่มาก โอเค เดี๋ยวควรจะจะทำการ ถอนเลยนะคะ เดี๋ยวถอนจากตรงนู้นมาดีกว่า โอ้ย เดี๋ยวจะเหยียบต้น ต้นผักนะคะ ถอนจากฝั่งนี้ดีกว่า นี่นะคะ ก็ นี่นะคะ เราถอนนี่เอ่อ บังเอิญไม่ได้รดน้ำก่อนนะคะ นี่นะคะ ถอนทั้งรากแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะ เอ่อตัดส่วนรากออกนะคะ แล้วก็ส่งแม่ค้าเนาะ มันเยอะมันกินไม่ทันนะคะ กินไม่ทัน มันก็เลยต้นสูงใหญ่นะคะ จริงๆแล้วต้องถอนเอ่อต้นเอ่อตอนเขาเล็กกว่านี้นะคะ แต่นี่มันก็ปล่อยล่วงเลยมานะคะ ที่ตรงนี้เขาถอนไปแล้วเนาะ จริงๆแล้วเราต้องถอนต้นที่มันยังยังเล็กอยู่นะคะ ต้นประมาณแค่นี้เนาะ ประมาณแค่นี้นะคะ ประมาณแค่นี้ต้องถอนแล้วนะคะ แต่อันเนี้ย ก็ค่อนข้าง ที่จะต้นใหญ่ก็ไม่เป็นไรนะคะ <coughs> แม่ค้าเขาก็รับเนาะเขาก็รับยังรับอยู่นะคะ ก็จะเก็บแบบนี้นะคะ แล้วก็จะทำการรื้อรื้อแปลงไปเลย ชอบคนที่ชอบผักสดก็จะบอกว่าคนที่เคยกินนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะกินกับ กับกับลาบนะคะกับลาบหรือไม่กับน้ำพริกก็ได้เนาะ ส่วนใหญ่เขาจะกินสดนะคะผักกาดเขียวน้อยนะคะ ต้นเล็กๆแบบนี้ ควรก็จะ จะเอ่อเอาไว้อีกกลุ่มหนึ่งนะคะเอาไว้อีกกลุ่มหนึ่งแล้วก็เก็บต้นใหญ่ๆไปก่อนนะคะ ต้นเล็กก็ เก็บทั้งหมดนี่แหละ แต่ว่าต้องต้องแยกนะคะ แยกเป็นกลุ่มๆเวลาเอ่อส่งมันจะได้แบบว่าเป็นระเบียบเนาะ นี่นะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะทุกคน <laughs> ครูพรก็ พาลงสวนอย่างเดียวเลยนะคะ ไม่มีอะไรจะ ให้ชมเท่าไหร่นะคะ ดูท่าแล้วไม่น่าจะไม่น่าจะเก็บหมดนะคะ เพราะว่ามันเยอะเนาะแต่น้องบอกว่าให้โละแปลงวันนี้ไม่น่าจะไม่น่าจะหมด เพราะว่ามันเยอะ น่าจะเก็บสองรอบนะคุณพลว่า น้องบอกเก็บให้หมดเลย เก็บให้หมดเลยนะคะ มันจะอยู่กับกวางตุ้งนะคะ นี่นะคะ ปนกัน เดี๋ยวกวางตุ้งเราก็จะเก็บไปทำ แกงส้มนะคะ เดี๋ยวอาจจะเป็นพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ก็จะทำแกงส้ม พรุ่งนี้ก็ จะทำกันเองนะคะ สองคนพี่น้องนะ เพราะว่าพี่สาวไม่อยู่นะคะ นี่นะคะก็จะเลือก แล้วก็จะเลือกต้นใหญ่ ต้นเล็กค่อยเก็บอีกรอบหนึ่งนะคะ ปอนว่าเอาแค่ตะกร้าเดียวก็พอนะคะ เดี๋ยวเก็บอีกนิดนึงนะคะ ได้ตะกร้าเดียวก็พอส่วน ส่วนเอ่อ ต้นนะคะ ส่วนต้นเล็กๆแบบนี้ปอนว่าจะเหลือไว้ก่อนนะคะ เหลือค่าแปลงไว้ก่อนดีกว่านะคะ เพราะว่า มันเยอะเกินไปเนาะ มันเยอะเกินไปเหลือต้นเล็กๆไว้อย่างนี้เนาะ